ครอบครัวนี้มีอะไรกันนักกันหนา ถึงหลอกลวงกันเองได้ ลุงหลอกใช้หลาน ลูกสาวหลอกลวงพ่อ แม้แต่ญาติพี่น้องยังอิจฉาซึ่งกันและกันมาตลอด บันทึกชีวประวัติของพวกเขาเนี่ยมีอะไรไว้ได้ศึกษากัน เปิดวาร์ปตามผมมาเลยดีกว่า แต่ก่อนจะตามไปอย่าลืมนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงความคิดเห็นเพียงส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้คิดจะลบหลู่อะไรใคร และที่สำคัญ คลิปวิดีโอนี้ผมจะพูดต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วด้วย ถ้าใครไม่รู้ว่าคราวที่แล้วผมได้พูดอะไรไป สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนหน้าจอได้นะครับ จะได้ไม่พลาดสาระสำคัญ ถ้าใครมองไม่เห็นลิงก์สามารถ ดูที่แฟนเพจและ YouTube ของผมตรงนี้ได้คือพิมพ์ว่า Holy Eru แล้วเราตามไปดูกันเลยครับ ว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
Hello, and welcome to my classroom. I'm Teacher Whitney. I'm from America, but now I live in Thailand. I am a professional E S L teacher with over ten years of experience teaching children, teenagers, adults, online and offline.
ครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ทันทีที่ลาบันรู้ว่าหลานตัวเองกำลังตกระกำลำบาก และมาขออาศัยพึ่งใบบุญอยู่ด้วย ก็ให้อยู่ ก็เราเป็นลุงอะเนาะ หลานมาขออยู่ด้วยก็ต้องให้อยู่ แมวมาฮะ ปั๊บไปละ เนี่ยแหละครับ พอมาอาศัยอยู่ด้วย ก็ทำท่าทีใจดีนะว่า โอเค เมื่ออยู่กันเดือนหนึ่งละ แล้วก็ทำงานให้ลุงเพื่อขอที่อยู่อาศัยเสนอค่าจ้างให้ แล้วยาโคบก็ตอบว่าสิ่งที่เขาอยากได้คือลูกสาวคนเล็กของลาบัน เขาจะเสนอว่าทำงานให้เจ็ดปี เพื่อแลกกับลูกสาวคนเล็ก เจ็ดปี ก็ยกลูกสาวให้ แต่กลับยกให้เป็นลูกสาวคนโต ทำไมผิดคำสัญญา แถมกลับอ้างอีกด้วยว่า ตระกูลของเขาลูกสาวคนเล็กจะออกเรือนก่อนคนโตไม่ได้ ให้ยาโคบต้องอดทน แล้วตกลงทำงานอีกเจ็ดปี ยาโคบได้แต่งงานกับผู้หญิงสองคนในครอบครัวเดียวกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีการหลอกลวง ยาโคบไปฟ้องภรรยา พร้อมจะพาภรรยาหนี โดยกล่าวว่าพ่อของเธอบิดพลิ้วค่าจ้างสัญญากับฉันนับสิบครั้ง และตอนนี้ลาบันไม่มองหน้ายาโคบ เพราะว่าลูกหลานของยาโคบซึ่งเป็นผู้ชายเกิดความอิจฉา พูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ยาโคบมีมาจากพ่อของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติของพ่อของเขาไปเป็นของยาโคบเพียงผู้เดียว นี่คือความอิจฉาของในตระกูลนี้เหรอ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นี่ขนาด ลาบัน ยังทำกับคนในครอบครัวได้ขนาดนี้ แล้วคนอื่นล่ะที่ไม่ใช่ในคนในครอบครัวเขาทำยังไง เขียนบอกอารมณ์ผมได้ข้างล่างนะครับ สุดท้าย ยาโคบ เดินทางกลับบ้านโดยไม่ล่ำลาลาบัน เพราะสุดท้ายเมื่อลาบันรู้กลับเรียกคนทั้งตระกูลออกตามล่ายาโคบ ตามล่านะครับเน้นคำว่าตามล่า พอตามล่าได้ปุ๊บถึงจุดหมายระหว่างกลางทางได้ปุ๊บ ก็เข้าไปแล้วก็กล่าวหายาโคบอีกว่า ขโมยของของเขาทรัพย์สมบัติของเขา แล้วก็ต้อนลูกสาวเขามาเป็นเหมือนเชลยศึกอย่างนี้ได้อย่างไร แล้วยังพูดอีกว่าเขาสามารถทำร้ายยาโคบตรงนี้เลยก็ได้แต่เมื่อคืนก่อนที่จะมาเจอเขาเขาฝันเห็นพระเจ้าบอกเขาว่า ให้ใจเย็นกับยาโคบ ยาโคบบอกว่าที่เขาไม่ล่ำลานั้นเพราะเขากลัวลาบัน ลาบันจึงบอกต่ออีกว่า ถ้าเจ้าบอกลาเราเราก็มีโอกาสกอดหอมจูบลูกสาวเราได้แต่เจ้าทำอย่างนี้มันผิดนัก และเจ้ายังขโมยทรัพย์สมบัติของเรามาอีก ยาโคบไม่รู้ตัว แต่เจอสมบัติที่ผู้ใดให้ค่าที่คนผู้นั้นเสีย กลับมาที่ยาโคบหลายคนอ่านเรื่องนี้คิดว่ายาโคบเป็นคนดีแต่ผมกลับมองอีกมุมหนึ่งนะ ยาโคบตั้งแต่แรกหลอกลวงพ่อตัวเอง หลอกลวงพี่ชายตัวเอง ซ้ำ ยังหนีตายเพราะตัวเองไม่กล้ารับผิดไม่กล้าเผชิญหน้า หนีตาย โดยหวังและคิดว่าพ่อแม่พี่ชายตัวเอง อารมณ์เจือจางลงหายโกรธและกลับมาคืนดีกันได้ แล้วมาตรงนี้เพื่อแต่งงานกับครอบครัวของตัวเองสมัยก่อนก็ยังมีความเชื่อกันว่าการแต่งงานกับคนในครอบครัวเนี่ยคือการรักษาสายเลือดที่บริสุทธิ์แต่ความจริงแล้ววิทยาศาสตร์เรารู้ว่ามันไม่ใช่ มันคือการทำให้เกิดการผิดปกติ การเอ๋อการปัญญาอ่อนยีนพันธุกรรมที่ด้อยลงด้อยลงด้อยลงก่อนยาโคบจะหนีออกจาก พื้นที่ของลาบัน ยังมีการเข้ามากล่อมภรรยาของตน มีการบอกอีกว่าพ่อของเธอบิดพลิ้วค่าจ้างสัญญากับฉันหลายครั้ง ทั้งยังกล่าวหาว่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉัน มีเนี่ยเป็นของเขาแล้วยาโคบก็พูดว่าพระเจ้าบอกตรัสกับฉันว่าสัตว์ลายจุดทุกตัวจะเป็นของเจ้าฟาร์มทั้งหมดนี้ก็จะมีแต่สัตว์ลายจุด สุดท้ายผมว่ายาโคบถนัดหนีปัญหามากกว่าเผชิญปัญหา นั่นแหละคือยาโคบ แต่ลูกสาวนี่สิ ดูเหมือนจะรักพ่อมากทั้งราเชลและเลอาคล้อยตามยาโคบและหนีตามกันมายังขโมยพระพุทธรูปประจำตระกูลมาด้วย ถ้าลูกรักพ่อจริง หรือพ่อทำตัวให้ลูกเคารพก็คงจะไม่ช่วยกันวางแผนและหนีกันมาแบบนี้ได้ ครอบครัวนี้แปลกไหมล่ะครับพระพุทธรูปที่เลอาขโมยมาก็เป็นพระพุทธรูปชื่อว่าเทเลฟิล์มซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำตระกูลและตกทอดจากรุ่นต่อรุ่น เขามีความเชื่อว่าพระพุทธรูปนี้จะปกป้องช่วยเหลือและทำให้ชีวิตดีครั้นเมื่อลาบันมาถึงเต็นท์เพื่อค้นหาเลอา ยาโคบก็ไม่เจอสุดท้ายก็เข้าไปค้นที่เต็นท์ของราเชลแต่ราเชลแอบอ้างว่า เขามีประจำเดือนโดยมีการนั่งทับคนสมัยก่อนจะมีเป็นผ้าเป็นเหมือนชุดกระโปรงอ่ะแล้วก็เหมือนนั่งคลุมไว้อย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าโทษที มีประจำเดือน ไม่สะดวกลุกต้องขออภัยสุดท้ายลาบันกับลูกน้องของเขาก็หาไม่เจอ ก็เลยออกมาคุยกันข้างนอก คุณคิดว่าการกระทำแบบนี้ ลูกสาวไม่รักพ่อ หรือลูกสาวหลงยาโคบ เมื่อทั้งสองคนออกมาเจอข้างนอกก็เลยทำข้อตกลงในสนธิสัญญากันว่าจะไม่ ทำร้ายซึ่งกันและกันและจะไม่มีการข้ามเขตแดนโดยเอาหินมาวางเป็นตรงกลางเป็นก้อนๆแล้วเรียงมาเหมือนเป็นหินทำพันธสัญญาก็เรียกตรงนั้นว่า เยกาสหดูทา ส่วนยาโคบเรียกว่ากาเลเอตหลังจากนั้นพวกเขาก็พักทานอาหารกันแล้วก็กินเลี้ยงกันยามค่ำคืนเช้าวันรุ่งขึ้นก็จูบลากันพร้อมอวยพรเลอาและราเชล ก่อนจากกันผมขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าการที่ยาโคบหนีจากลาบันเนี่ยเขาเห็นพระเจ้าในนิมิตและตรัสกับเขาว่าให้ออกเดินทางกลับบ้านของเขาหรือเป็นข้ออ้างของเขากันแน่ และคอมเมนต์ข้างใต้นะครับ ถ้าฟังแล้วเข้าใจมากขึ้น ก็ให้กดไลค์กับ Subscribe และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็แชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับอย่าลืม ขอให้พระเจ้าอวยพรให้ทุกคนบริบูรณ์สุขครับ เอเมน เดี๋ยวก่อน เรายังมีคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ชมอีกแค่คุณคลิกทางซ้ายหรือทางขวา สาระและความสนุกก็รอคุณอยู่ คลิกเลย ที่สำคัญถ้าใครไม่เห็นลิงก์ในคลิปวิดีโอซ้ายหรือขวาเช่นกันครับเหมือนต้นคลิปที่ผมบอก ก็พิมพ์เข้าไปในที่ Holy Eru ทั้งแฟนเพจและ YouTube แล้วเรามาเจอกันครับ บอกผมด้วยนะครับว่าคลิปแต่ละคลิปผมทำดีไม่ดียังไงผมจะได้ปรับปรุงได้ พระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ เอเมน